สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูตาในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนเนี่ยไปสรุปกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ที่เราได้เรียนไปก็คือในเรื่องของดินในท้องถิ่นมีลักษณะและสมบัติอย่างไรในตอนที่หนึ่งและตอนที่สองที่เราได้เรียนไปนะคะ มาสรุปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ ดินเหนียวดินร่วนและดินทรายมีลักษณะเนื้อดินสมบัติการจับตัวและการอุ้มน้ำเนี่ยแตกต่างกันนะคะ เรามาดูดินเหนียวก่อนเลยค่ะนักเรียน ดินเหนียวนะคะ ลักษณะของเนื้อดินเนี่ยจะละเอียดนะคะ เหนียวติดมือจับตัวกันได้ดีมากเลยนะคะ นักเรียน เมื่อนำมาปั้นเนี่ยสามารถปั้นเป็นก้อนกลมๆได้เลยนะคะ ยังจำได้ใช่ไหมคะ และที่สำคัญเลยสามารถอุ้มน้ำได้ดีด้วยค่ะนักเรียน ต่อไปมาดูดินร่วนนะคะ ดินร่วนเนี่ยนะคะ จากกิจกรรมที่เราได้ทำไปจะสังเกตได้ว่าเนื้อดินเนี่ยจะละเอียดปานกลางนะคะ เมื่อเราสัมผัสเนี่ยก็จะมีความนุ่มมือจับตัวได้ปานกลางนะคะนำมาปั้นเป็นก้อนได้ แต่ก็อาจจะมีบางส่วนเนี่ยแตกออกนะคะ และที่สำคัญเลยสามารถอุ้มน้ำได้ปานกลางค่ะนักเรียน ไปดูดินทรายกันบ้างนะคะ ดินทรายนะคะจะสังเกตได้ว่าเนื้อดินเนี่ยจะหยาบนะคะ สัมผัสสัมผัสแล้วนะคะจะสากมือค่ะนักเรียน จับตัวกันเป็นก้อนเนี่ยไม่ดีเลยนะคะ หรือจับตัวเป็นก้อนไม่ได้นะคะ ไม่สามารถปั้นเป็นก้อนเป็นกลมๆได้นะคะนักเรียน อุ้มน้ำได้น้อยที่สุดค่ะนักเรียนนะคะ เราก็จะมาสรุปรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราสามารถเนี่ยใช้ลักษณะของเนื้อดิน สมบัติการจับตัว และการอุ้มน้ำของดินเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ในการระบุชนิดของดินค่ะนักเรียน นี่เป็นการทบทวนจากกิจกรรมที่เราได้ทำไปทั้งสองตอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดหนังสือแบบเรียนและเล่มแบบฝึกหัดพร้อมกันค่ะ ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือแบบเรียนนะคะ หน้าที่ ห้าสิบห้า และหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวของเราหน้าที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ เมื่อนักเรียนเปิดพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวสถานที่สถานที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ ค่ะ นักเรียนสถานที่ที่คุณครูจะพานักเรียนไปนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นแหล่งโบราณคดีที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยของเรานะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าโบราณคดีคืออะไร คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนอาจจะมีความสงสัยนะคะ คุณครูจะพูดให้ฟังนะคะ โบราณคดีก็คือการศึกษาเรื่องราวต่างๆของมนุษย์ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นในด้านสังคม วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อมนะคะ หรือจะพูดง่ายๆก็คือการศึกษาว่าชีวิตมนุษย์ในสมัยอดีตเนี่ยเขามีความเป็นอยู่กันอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงกันเลยค่ะนักเรียน ค่ะ จากการที่เราเนี่ยได้เข้าไปศึกษาพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นสิ่งใดบ้างคะนักเรียน อ่าคุณครูให้เวลานักเรียนคิดนะคะ คุณครูเชื่อว่าหลายคนตอบได้ถูกต้องและตรงกับคุณครูแน่นอนนะคะ สิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือ โถ หม้อ ไห ถ้วยชามขนาดใหญ่และขนาดเล็กมากมายใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าข้าวของเครื่องใช้เหล่านี้นะคะ เขาทำมาจากสิ่งใด หลายคนต้องตอบได้ถูกต้องแน่นอนนะคะ สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้นะคะ เขาทำมาจากดินนะคะ แสดงว่าเมื่อสมัยอดีตกาลนะคะ นักเรียน คนสมัยโบราณเนี่ยเขานำดินมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าประโยชน์ของดินเนี่ยใช้สำหรับการปลูกพืชเพียงอย่างเดียว จริงๆแล้วนะคะ ประโยชน์ของดินเนี่ยมีมากมายนะคะ คนสมัยโบราณเขานำดินเนี่ย มาปั้นขึ้นรูปให้เป็นข้าวของหรือว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้เอาไว้สำหรับใช้นะคะ คุณครูมีเนื้อเรื่องที่จะให้นักเรียนได้อ่านกัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรื่องที่สองที่เราจะได้เรียนกันก็คือประโยชน์ของดินนะคะ ซึ่งเรารู้มาแล้วนะคะว่าดินเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะคะ คุณครูมีคำที่จะให้นักเรียนเนี่ย ได้อ่านอยู่หนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่าประโยชน์ อ่านว่าประโยชน์ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยชน์ อ่านว่า ประโยชน์ ซึ่งประโยชน์ก็คือสิ่งที่เป็นผลดีนะคะ อย่างเช่นดินสอนะคะ เราสามารถนำดินสอเนี่ยนำไปเขียนไปวาดรูปได้นั่นก็คือประโยชน์ใช่ไหมคะ และที่สำคัญเรามีสมุดเราก็สามารถนำสมุดเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการบันทึกได้ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูคิดก่อนอ่านพร้อมกันค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาดูคิดก่อนอ่านนะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ คุณครูมีคำถามให้นักเรียนได้คิดก่อนอ่านอยู่หนึ่งคำถามนะคะ ก็คือมนุษย์ มนุษย์ถ้ำนำดินมาใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะมีคำตอบไว้ในใจอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปค้นหาคำตอบจากเนื้อเรื่องที่คุณครูเตรียมไว้ให้นักเรียนได้อ่านกันค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาอ่านเนื้อเรื่องที่คุณครูเตรียมไว้ไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านเสียงดังๆนะคะ อ่านให้ผู้ปกครองได้ฟังด้วยค่ะนักเรียน ถ้าเราได้ย้อนกลับไปยุคก่อนประวัติศาสตร์ สมัยที่มนุษย์ยังคงอาศัยอยู่ในถ้ำ เป็นมนุษย์ถ้ำ เก็บพืช ล่าสัตว์มาเป็นอาหาร และนำดินมาทำเป็นหม้อไหอย่างหยาบๆ เพื่อให้นักเพื่อให้เป็นภาชนะต่างๆนะคะ จากเราที่เราอ่านไปนะคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่ามนุษย์ถ้ำเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามนุษย์ถ้ำเนี่ยคืออะไรคะนักเรียน ค่ะ นักเรียนมนุษย์ถ้ำก็คือมนุษย์ยุคหินที่อาศัยอยู่ในถ้ำนั่นเองนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ มนุษย์ถ้ำเนี่ยนำดินมาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง นักเรียนรู้ไหมคะ เราไปดูคำตอบกันค่ะนักเรียน ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ มนุษย์ถ้ำเนี่ยนำดินมาปั้นหม้อไหนะคะ แล้วก็จานค่ะนักเรียน นักเรียนรู้ไหมคะว่าการปั้นแบบหยาบๆเนี่ยคืออะไร การปั้นแบบหยาบก็คือการปั้นที่ไม่ค่อยเรียบร้อย หรือไม่ค่อยมีความสวยงามค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องต่อกันนะคะ ค่ะ เรามาอ่านเนื้อเรื่องต่อกันนะคะนักเรียน เชื่อหรือไม่ว่าในสมัยนั้นมนุษย์นำดินมาใช้ประโยชน์ในงานศิลปะ ภาพเขียนบนผนังถ้ำอีกด้วย โดยนำดินที่มีสีสันต่างๆ เช่น สีแดง สีเหลือง สีน้ำตาล มาผสมกับยางไม้ ไขสัตว์ หรือน้ำผึ้ง แล้วนำไปเขียนพ่นบนผนังถ้ำ เช่น ภาพบนผนังถ้ำที่เขาปลาร้า จังหวัดอุทัยธานี ประเทศไทย ภาพบนผนังถ้ำอันตามิรา ประเทศสเปนค่ะ ค่ะ จากเรื่องที่เราได้อ่านไปนะคะ นักเรียนคิดว่าในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์นำดินมาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง ค่ะ มนุษย์ในมนุษย์ถ้ำในสมัยก่อนนะคะ นักเรียนเขานำดินมาใช้ประโยชน์ในด้านของงานศิลปะนะคะ โดยใช้ดินนะคะ ที่มีสีต่างๆเนี่ยมาเขียนที่ผนังถ้ำนะคะ มนุษย์ถ้ำเนี่ยนำดินมาสร้างในงานศิลปะนะคะ โดยการนำสีจากดินนะคะ มาผสมกับยางนะคะ ก็คือยางไม้นะคะ ไขสัตว์แล้วก็น้ำผึ้ง แล้วก็นำไปขีดเขียนบนผนังถ้ำนะคะ นักเรียนคิดว่าภาพเขียนที่ผนังถ้ำเนี่ยที่นำดินมาเป็นสีในการสร้างพบได้ที่ใดบ้างคะนักเรียน มาช่วยกันตอบนะคะ ภาพเขียนที่ผนังถ้ำนะคะ ที่นำดินมาใช้ในการเขียนเนี่ยพบได้ที่เขาปลาร้าจังหวัดอุทัยธานีนะคะ และถ้ำอันตามิราที่ประเทศสเปนที่เราได้อ่านไปนะคะ เมื่อนักเรียนได้รู้คำตอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อกันค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนจากคำถามที่คุณครูได้ถามนักเรียนไปนะคะในกิจกรรมรู้หรือยังว่ามนุษย์ถ้ำเนี่ยนำดินมาใช้ประโยชน์ อย่างไรบ้างนะคะ เราก็ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะคุณครูจะทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากคำถามที่คุณครูได้ถามไปนะคะจะสังเกตได้ว่ามนุษย์ถ้ำเนี่ยนำดินมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการนำมาปั้นหม้อและไห นะคะ นำดินนะคะสีต่างๆมาวาดภาพเขียนนะคะภาพวาดบนผนังถ้ำนะคะนี่ก็คือประโยชน์ของดินที่มนุษย์ถ้ำนำมาใช้ประโยชน์ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมรู้หรือยังพร้อมกันค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาดูรู้หรือยังพร้อมกันนะคะมาดูคำถามค่ะนักเรียนเขาบอกว่ามนุษย์ถ้ำเนี่ยใช้ประโยชน์จากดินอย่างไรบ้างเมื่อเราได้อ่านเนื้อเรื่องไปแล้วนะคะและจากการที่เราสรุปทบทวนกันไปคุณครูเชื่อว่านักเรียนตอบได้แน่นอนนะคะ มนุษย์ถ้ำใช้ประโยชน์จากดินอย่างไรบ้าง มาช่วยกันตอบค่ะนักเรียน มนุษย์ถ้ำนะคะนำดินมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ ทำอะไรคะนักเรียน ในเรื่องของการสร้างหม้อไหใช่ไหมคะเพื่อเป็นภาชนะ และนำดินมาทำสีเพื่อผลิตงานศิลปะเช่นภาพเขียนผนังถ้ำค่ะนักเรียนคุณครูทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเขาถามแล้วว่ามนุษย์ถ้ำเนี่ยใช้ประโยชน์จากดินอย่างไรบ้างคำตอบก็คือมนุษย์ถ้ำนำดินมาสร้างหม้อไห เพื่อเป็นภาชนะ และนำดินมาทำสีเพื่อผลิตงานศิลปะ เช่นภาพเขียนบนผนังถ้ำนะคะคุณครูเชื่อว่าความรู้ที่นักเรียนได้รับวันนี้นะคะนักเรียนจะสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์และสามารถนำไปเล่าให้คนอื่นได้ฟังเพื่อให้เขาได้รับความรู้เหมือนกับเราค่ะนักเรียน